สวัสดีเช้าวัน อังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ขณะนี้เวลา 8:33 น.เรามาวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินนะครับในวันนี้กันกับโค้ชแจ็คกี้ครับ สำหรับทองคำนะครับเมื่อวาน ไม่สามารถที่จะขึ้นไป test นะครับ 2903 แล้วก็ กรอบล่างนะครับ 2886 อันนี้ก็เป็นกรอบ sideway ขนาดใหญ่ที่กราฟยังเลือกทางอยู่ แต่กราฟทองคำนะครับแนวโน้มเนี่ยเขายังยก low ขึ้นไปนะครับในทฤษฎีคลื่นของ wave ต่างๆนะครับ ซึ่งทฤษฎีการยก low ขึ้นไปเขาจะมีใน time frame 4 ชั่วโมงนะนี่คือ low เขานะครับ นี่คือ high ยก high ยก low ครับ ถ้าเขาจะยก high ขึ้นไปได้ต่อเขาต้องทะลุกรอบนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นไปไม่สามารถที่จะ ทะลุกรอบนี้ได้ นะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะมา test ที่ 2886 2876 ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น 2ชุดนี้ ที่เป็น แนวรับแนวต้านกรอบบนแล้วก็กรอบล่างนะครับ ประมาณ 1,000 จุดนะครับ 2913 2914 ประมาณนี้นะครับ ถึง 2904 นะครับ กรอบนี้คืออีกหนึ่งกรอบที่เป็นกรอบใหญ่ ส่วนแนวรับนะครับ 2886.22 แล้วก็ 2876 นะครับ อยู่ในกรอบ แนวรับอีกชุดหนึ่งนะครับ เช้านี้การกดดันของทองคำยังทำให้ทองคำลดตัวลงมาได้นะครับ เพราะว่า USD นะครับมีการแข็งค่าขึ้นไป XAU ครับมีการอ่อนค่านะครับ มีการอ่อนค่าในชั่วโมงนี้ใน time frame 1 ชั่วโมง ใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ถ้าเราไปดูรายละเอียด ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับของเมื่อวานมีการลงมา test แล้วก็มีการยกตัวขึ้นไปเช่นเดียวกันของกรอบ ของราคา นะครับ ราคานี้เป็น sideway ที่ไม่ผ่านนะครับ เป็นกรอบ sideway ชุดใหญ่เช่นเดียวกันยังไม่มีทิศทางที่จะทำให้ กราฟเลือกทางไปในทิศทางไหนนะครับ ต้องบอกว่า currency ในตลาดเช้านะครับ เป็นตลาดฝั่งเอเชีย เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถประเมินสถานการณ์ของ USD ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่า USD เขาจะแข็งค่านะครับ กดดันราคาทองคำออกมา แต่ว่าเขายังอยู่ในกรอบ sideway ยังไม่ได้อยู่ในโซนของแนวรับสำคัญนะครับ ที่เป็น low ของเมื่อวานนะครับ เราต้อง มาตรวจสอบจาก Currency ในตลาดช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่ง ส่วนสำหรับข่าวในวันนี้ครับ เมื่อวานธนาคารแคนาดามีการหยุดนะฮะ ซึ่งส่งผลทำให้แคนาดาเนี่ยมีการอ่อนค่ารวมถึงฟรังก์สวิสด้วย เช้านี้นะครับแคนาดามีการยกตัวขึ้นไปนะหลังจากที่ตลาดเปิดนะครับ ธนาคารเปิดแล้วนะครับ ฟรังก์สวิสก็ยังพักตัวอยู่ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อวานแคนาดาและฟรังก์สวิสมีการอ่อนค่าหนักมากนะครับ เช้านี้ครับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับนิวซีแลนด์ยังคงอ่อนค่า และก็ในช่วง วันนี้เวลา 10นาฬิกา30 นาทีนะครับ ก็จะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยของออสเตรเลียเช่นเดียวกันของธนาคารกลางของออสเตรเลียครับ เป็นแถลงการณ์นะครับช่วงประมาณ 10โมงครึ่ง ส่วนบ่าย2โมงครับ ก็จะเป็นข่าวของ GBP นะ ตรงนี้ก็จะเป็นการประกาศของธนาคารกลางของอังกฤษครับ5โมงเย็นครับ มีของ EUR นะ แล้วก็2ทุ่มครึ่ง การประกาศคอ CPI ของแคนาดาเช่นเดียวกันนะฮะในช่วงของค่ำนี้นะครับค่ำนี้จะยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับ USD นะครับที่เป็นการประกาศนะ แต่เวลาเราเช็คข่าวเราต้องไปดูว่าคืนนี้มีอะไรด้วยนะครับ ซึ่งค่ำนี้นะครับของเวลาประเทศไทยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ เราต้องดูว่าเหลื่อมไปของวันพรุ่งนี้ในช่วงเวลาตีหนึ่งเห็นไหมตีหนึ่งก็จะมีการเห็นไหมครับ การประกาศการแถลงการของนายไมเคิลซึ่งเป็นประธานของธนาคารกลางสหรัฐฝ่ายกำกับดูแลนะครับ เขาจะมาตอนตีหนึ่ง การปาฐกถาของประธานาธิบดีนะครับ ยังไม่ยืนยันนะ ก็จะเป็นช่วงหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ เราก็ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเช็คข่าวด้วยนะฮะอันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่แน่นอน ยังไม่มีความแน่นอนของการปาฐกถาของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ต้องเฝ้าติดตามกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ข่าวของ US ดอลลาร์วันนี้ยังไม่มีอะไรมาส่งผล ที่ฝั่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ ฝั่งดอลลาร์สหรัฐจะมีอิทธิพลกับทองคำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ยังเป็น sideway อยู่ในกรอบใหญ่ รอให้เขาเลือกทางก่อน รอให้เขาเลือกทางก่อนนะครับ อาจจะไป test ที่ 2913 นะครับ ไป test ขึ้นกรอบนี้เราอาจจะไป test sell กัน หรือถ้าเกิดว่ามาลงกรอบนี้ต้องรอให้เขาต่ำกว่า high ตัวนี้ก่อนนะครับ 2876 นะครับ เราถึงจะมีการ test ราคา buy ขึ้นมาได้ เพราะว่ามีโอกาสลงไป test อีกหนึ่งรอบ น่าจะมีโอกาสลงไป test นะ หลังจากที่ดูราคาแล้ว โซนนี้เห็นไหมโซนนี้ อาจจะมีการลงไป test ได้ อันนี้คือในส่วนของ ทองคำยังใช้แผนเดิมนะยังใช้แผนเดิมนะครับก็คือราคาตอนนี้ยังยกตัวเหนือ pivot นะครับ เป็นโซน sideway เหนือ pivot กรอบราคาของ UnicornPanel ครับ เขาบอกว่ายังขึ้นไปได้นะ ถ้าเขาขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปถึง 2925 กรอบของ Resistance Pivot นะครับ 2921 นะครับอันนี้ก็อย่าชะล่าใจนะครับเกิดอะไรขึ้นได้ทั้งหมด นะครับเกิดได้ทั้งหมดเลยว่าเขาจะไปในทิศทางไหน ของวันอังคารซึ่งเป็นวันที่2ของสัปดาห์ นะครับทิศทางเขาสามารถเลือกได้นะ ส่วน วันนี้เรามาดูครับGBP มีการแข็งค่าขึ้นมาจาก UnicornDashboard นะครับแจ้งว่า GBP รู้สึกว่าจะมีการขานรับเมื่อวานนะครับมีการ แข็งค่าขึ้นมาแล้วก็ซึ่ง GBP เนี่ย วันนี้เขาจะมีช่วงบ่าย2โมงนะ GBP นี่ ก็ต้องจับตามอง GBP มีการแข็งค่ายกตัวขึ้นมานะครับรวมถึง EUR ซึ่งเทรนของ GBP ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทรน up trend นะครับเรามาดูช่องของ UnicornDashboard ในช่องของ MA1 กับ MA2 นะจะเป็นการดูเทรน นะครับถ้าเกิดว่าเป็น2เขียว2เขียวแบบนี้เห็นไหมฮะ เขาจะเป็นเทรนขาขึ้นนะ เพราะนั้น GBP นะครับ confirm ยังยืนยันเทรนขาขึ้นนะครับเทรนขาขึ้นเป็นส่วนใหญ่ EUR ครับเข้ามาสู่กรอบ sideway นะครับซึ่งเขาเคยอ่อนค่ามาละทีนี้เขาจะมีแรงของ GBP เข้ามา ช่วยสนับสนุนทำให้ currency ของ EUR เนี่ยแข็งค่าไหมก็ต้องดูบ่าย2ในวันนี้ครับดูบ่าย2ในวันนี้ เราจะเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ย MA1 MA2 เข้าโหมด sideway นะครับซึ่งทองก็เป็นโหมดค้านกันอยู่เป็นโหมดค้านกันอยู่นะครับ ที่น่าสนใจของ currency ก็คือ GBP ในวันนี้นะครับใครที่เลือกเทรดในกลุ่มของ Forex นะครับ GBP น่าสนใจนะถ้าก็มีโอกาสย่อ buy มีโอกาสย่อตัวก็ buy ได้ นะครับ อันนี้คือลักษณะของ Unicorn แจ้งไว้นะครับส่วนออสเตรเลียเข้าโหมด sideway นะครับนิวซีแลนด์เข้าโหมด sideway ครับทองคำ ทองUS ดอลลาร์นะครับ มีผลกับทองคำก็เข้าโหมด sideway เช่นเดียวกัน เข้าโหมด sideway อ่ะอันนี้Coach Jackyให้โฟกัสไปที่ GBP สำหรับวันนี้นะ ส่วน ส่วนเหตุการณ์อื่นก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้เป็นวันอังคารนะยังไม่มีข่าวมีผลกระทบอะไรก็พยายาม ดูตัว CSM หรือ Currency Strength Meter ครับเป็นตัวชี้วัด ในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวของ Currency รวมถึงทองคำด้วยนะครับถึงเขาจะกดตัวลงแต่ทองคำก็ยังประกบ US ดอลลาร์นะครับ เป็นแข็งค่าทั้ง2ตัว เราจะเห็นได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้สำหรับทองคำ ในเช้านี้นะครับในเช้านี้เป็นช่วงของตลาดเอเชีย ก็ ยังใช้แผนเดิมครับสรุปของวันอังคารในวันนี้ยังใช้แผนเดิมยังดูกรอบ ของ ทองคำถ้าเขายังไม่สามารถเบรกได้ไปเลือกทางไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ เขาก็มีโอกาสทั้งสองทางที่จะ ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับเข้าโซนกรอบไซด์เวย์ของเมื่อวานนะหลังจากที่เขายกตัวขึ้นมา test ที่ราคา 2903 แล้วไม่ผ่านนะครับย่อตัวลงมา อยู่ในกรอบเพราะนั้น นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เทรดเดอร์ทุกท่านก็ควรมีแผนในการวิเคราะห์ปัจจัย ในการใช้งานนะครับถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับ UnicornDashboard และ UnicornPanel นะครับทุกวันอังคารนะครับโค้ชแจ็คกี้มีสอนที่สตรีทรัชดานะครับก็สอนฟรีครับ ให้กับทุกท่านที่สนใจในเรื่องของการเทรดแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ในการใช้งานของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ก็ นะครับเพียงแค่สมัครเปิดบัญชีโบรกกับ Infinox นะกับทีมงานดูดีท่านก็สามารถที่จะใช้งานได้ฟรีครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝาก ทุกท่านกด ติดตามนะครับกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ